ตลาดหุ้นสหรัฐปิดตลาดทำสถิติสูงสุดใหม่ หลัง Fed ลดดอกเบี้ยดัชนีดาวโจนส์และ S and P ห้าร้อย ร่วมกันขึ้นอย่างรวดเร็วในวันศุกร์ สิบเก้า กันยายน หกสิบแปด หลังการตัดสินใจของธนาคารแห่งชาติสหรัฐลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งถือเป็นการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนธันวาคมแม้จะคาดการไว้ล่วงหน้า แต่ตลาดกลับผันผวนอย่างมาก จากความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับผลกระทบของนโยบายดังกล่าว ในช่วงสัปดาห์นี้ดัชนีดาวโจนส์ Dow Jones Industrial Average เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดห้า จุด หรือ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยสิบห้าจุดสองเจ็ด จุดทำสถิติสูงสุดใหม่ ในวันศุกร์ดัชนี S and P ห้าร้อย เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกพันหกร้อยหกสิบสี่จุดสามหก จุด พร้อมกับดัชนี NASDAQ Composite เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่แปด จุด และดัชนี Russell สองพัน ลดลง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ฟื้นตัวเล็กน้อย ในสัปดาห์นี้หลังจากที่ดัชนีทะยานสูงสุดใหม่ในช่วงต้นตลาด หุ้น Apple ขึ้นนำตลาดโดยราคาเพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจาก iPhone รุ่นล่าสุดของบริษัทวางจำหน่ายทั่วโลก ส่วนหุ้น Tesla เพิ่มขึ้นมากกว่า สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยขณะที่ วอลล์สตรีท ปรับขึ้นและเป็นสัปดาห์ที่แข็งแกร่ง ดัชนี S and P ห้าร้อย และดาวโจนส์เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับขณะที่ NASDAQ เพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ Russell สองพัน เพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นรายสัปดาห์ที่ เจ็ด นับตั้งแต่เดือนมีนาคม หุ้นได้รับแรงหนุนในสัปดาห์นี้ เนื่องจากเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ข้ามคืน มาตรฐานลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคมแม้จะมีความคาดการณ์ล่วงหน้า แต่ตลาดกลับมีความผันผวน จากการตัดสินใจดังกล่าว หลังจากที่ประธานเฟดเจอโรมพาวเวลได้กล่าวในการแถลงข่าวว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการปรับลดดอกเบี้ยเพื่อบริหารความเสี่ยง แม้ว่าในอดีตหุ้นจะปรับตัวลงในเดือนกันยายน แต่ตลาดในปีนี้กลับสวนทางกับรูปแบบเดิม โดยปรับตัวสูงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เดือนมีนาคม พร้อมกับแรงหนุนทางเทคนิค และปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง กล่าวโดยมาร์คแฮกเก็ต หัวหน้านักกลยุทธ์การตลาดของ Nationwide สรุป ถึงกระนั้นดัชนี S and P ห้าร้อย ซื้อขายที่ระดับ ยี่สิบสอง เท่าของอัตรากำไรในอนาคต และความผันผวนที่ลดลงช่วงเวลาแห่งการชะลอตัวหรือความผันผวนในช่วงเวลาสั้นๆ จะถือเป็นพัฒนาการที่ปกติและดี เขากล่าวเสริม ด้วยการถามว่าความผันผวนในตลาดหุ้นนี้เป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นหรือไม่ ซึ่งอาจทำให้ผู้อ่านต้องคิดวิเคราะห์ว่าการตัดสินใจของเฟดในระยะยาวมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐอย่างไร